สวัสดีค่ะ มาดามออนที่ดินสวยค่ะ ที่ดินนครนายกถูกและดีต้องมาดามออนที่ดินสวยค่ะ วันนี้นะคะออนพามาชมนะคะ แปลงตัวอย่างนะคะ ของบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะคะ ที่นี่คือตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นโครงการแรกของ T Angel ค่ะ T Angel นะคะนำเสนอที่ดินถูกๆดีๆ ด้วยความจริงใจค่ะ และที่นี่คือเราปิดโครงการภายในไม่กี่วันนะคะ ภายในแค่ 3-4 วันเราปิดยกโครงการเลยค่ะ เพราะว่าราคาของเรานะคะ ถูกและดีจริงๆค่ะ และตอนนี้นะคะ ลูกค้าของเรานะคะ เริ่มเข้ามาทำบ้านสวน เนี่ยค่ะ
เป็นแปลงเกษตรค่ะ
ใช่ มีทางทำบ้านสวน มาทำบ้านสวนจริงๆนะคะ
อยู่ๆก็ลืม
สัมผัสได้เลยนะคะว่ามีการขุดบ่อนะคะ ปรับถมที่ดินนะคะ และลงพืชผักพืชสวนนะคะ ผลไม้ ทุกอย่างนะคะ รั้วกินได้ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆนะคะ และก็ดินที่นครนายกนะคะ เป็นดินที่ดีจริงๆค่ะ ปลูกอะไรก็งามนะคะ ในพื้นที่1 ไร่ดูสิคะเนี่ย พอปรับถมออกมาแล้วช่างใหญ่โตมโหฬารจริงๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีโครงการนะคะ บ้านสวนคูณรักที่ดินแบ่งขายราคาถูกอีกหนึ่งโครงการที่อยากจะนำเสนอด้วยความจริงใจนะคะ ของเราทำจริงโฉนดจริง คุดแดงทุกแปลงค่ะ และตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เห็นไหมคะใครอยากมีบ้านสวนนะคะ สามารถทำโคกหนองนา ได้ตามฝันเลยค่ะ ฝันคุณเป็นจริงได้แน่นอนถ้าติดต่อมาดามออนที่ดินสวย 091 789 5563 ไม่ต้องควักเงินเป็นล้านนะคะ ของเรามีที่ดิน 1 ไร่ 400 ตารางวา ไม่ถึงล้านค่ะ รีบติดต่อมานะคะ
แถวนี้อยู่แถวนอกอยู่แถวนอกครับแถวบ้าน แถวที่